จำนวนเสียงของสส ที่เป็นตัวสะท้อนภาพเสถียรภาพของรัฐบาล ยังเป็นตัวบั่นทอน รัฐบาลในพรรคพลังประชารัฐที่เป็นแกนนำในปัจจุบันและโจทย์ว่าด้วยเรื่องของจำนวนที่มาของสสในอนาคตคือปรากฏการณ์หนึ่งที่กำลังกดทับรัฐบาลลุงตู่ครับ
ครับก็ต้องบอกว่าเรื่องของหารร้อยหารห้าร้อยในบัตรสองใบเนี่ยเป็นประเด็นเพราะพรรคเล็กก็เคลื่อนไหว
อืม ครับ
นะครับเคลื่อนไหวล่าสุดเนี่ยไปเคลื่อนไหวที่บ้านป่ารอยต่อหารร้อยนี่พรรคเล็กจบ
อืม
เข้าสภาไม่ได้
ถูก
นะครับเพราะฉะนั้นเพราะพรรคถ้าบอกว่าหารร้อยเนี่ยนะครับหารหารร้อยเนี่ยเอาง่ายๆนะ
ครับ
จะต้องมีเสียงไม่ต่ำกว่า สามแสนห้าหมื่น เสียง
โอ้ยหารร้อยเนี่ยนะ
หารร้อยเพราะฉะนั้นถ้าหารห้าร้อยเนี่ยเอา แปดหมื่น เสียง เขาก็มีโอกาส ได้หนึ่งสักเสียง
ผมเนี่ย ผมมาคิดเลข
ครับ
ตอนเรียนน่ะตก
อืมอืม
แต่เข้าใจได้ว่าระหว่างหารร้อยกับหารห้าร้อยผมเลือกหารห้าร้อยกว่า
ครับ ถ้าเป็นพรรคเล็กเลือกหารห้าร้อยตอนนี้เนี่ยก้าวไกล
ถูก
ก็อยากได้หารห้าร้อยภูมิใจไทยชาติไทยพัฒนาพรรคเล็กเนี่ยอยากหารห้าร้อยหมดเพราะมีโอกาสที่จะได้ปาร์ตี้ลิสต์
อืม ใช่ ถูกและถ้าหารห้าร้อยเขาบอกว่าเขามีโอกาสที่จะดีกว่าแต่ถ้าหารร้อยเมื่อไหร่
อ่า
จบเลย
เพื่อไทยพลังประชารัฐประชาธิปัตย์ ชาติไทยพัฒนา
นี่คือกลุ่มที่
แม้ว่าชาติไทยพัฒนาต้องบอกนะครับแม้ว่าจะเป็นพรรคเล็กก็ตามพรรคที่ไม่ใหญ่
ครับ
สิบเสียงแม้ว่าจะเสียเปรียบในการหารห้าร้อยแต่มันเหมือนมรดก ที่ต้องรับต่อเพราะตอนที่คุณบรรหารศิลปอาชาหัวหน้าพรรคอดีตหัวหน้าพรรคชาติไทย
เออ ครับ
ทำการปฏิรูปการเมืองปี สี่สิบ เนี่ย
อืม
ที่ตั้งแล้วเกิดรัฐธรรมนูญปี สี่สิบ ขึ้นมา
อ่า
นั่นคือรัฐธรรมนูญหารร้อย
รัฐธรรมนูญหารร้อย
ถูกต้อง
และเป็นปรากฏการณ์ของรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนที่ทุกคนบอกว่าน่าจะเป็นรัฐธรรมนูญฉบับที่ดีที่สุด
อ่ะ อ่ะ อันเนี้ยคนหนึ่งตัวแทนของพรรคเล็กคุณหมอระวีมาชมาดลนะครับ
ครับ
หัวหน้าพรรคพลังธรรมใหม่เนี่ยเขาบอกว่าการต่อสู้ของกลุ่มพรรคการเมืองพรรคเล็กยังไม่จบเพียงเท่านี้
อืม อ่า ครับ
นะครับสงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารนะครับวันที่
น่า
ห้า หก กรกฎาคมนี้พรรคเล็กเนี่ยคือสัปดาห์นี้พรรคเล็กจะก็จะมีการจะต่อสู้ร่วมกันในการอภิปรายชี้แจงเหตุผลเบื้องต้นซึ่งได้หารือกับสว
ครับ อ่า ครับ
ทราบว่าสวกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์เห็นด้วยกับสูตรหารห้าร้อย
อืม เออ
จริงเหรอ แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ไม่รู้
น่ะ
ไม่รู้แต่รู้ว่าเสียงของสวในบางกลุ่มเท่าที่ผมสัมผัส
ครับ
พยายามที่จะพูดคุยบอกว่า สนับสนุนหารห้าร้อย
ครับก็มีแต่มีสสวอีกหลายกลุ่มนะที่บอกว่าหารร้อยเพราะเห็นว่าการหารห้าร้อยที่ผ่านมามันเลอะเทอะ
คุณ
ครับ
หัวหน้าพรรครักผืนป่าเนี่ยพี่เอี้ยงเนี่ยบอกชัดเลยนะ
อ่ะ อืม
หารห้าร้อยเราเห็นปัญหาว่าเรื่องพรรคเล็กแล้ว
ครับอืม
ถ้ากลับมาเหมือนเดิมเราจะเห็นพรรคเล็กยุ่งอีกเพราะฉะนั้นหารร้อยกับหารห้าร้อย
อ่า แต่
จะเป็นตัวชี้ชะตารัฐบาลเช่นเดียวกัน
ครับการหารร้อยหรือห้าร้อยเนี่ยเราเคยวิเคราะห์ในรายการอยู่บ่อยครั้งเพราะฉะนั้นเนี่ยกลับไปดูบทวิเคราะห์
อืม ครับ
ชิ้นนั้นกันดีกว่าครับ
อ่า โหมดว่าด้วยเรื่องของการนับ จำนวนปาร์ตี้ลิสต์สรุปออกมาเรียบร้อยในชั้นของกรรมาธิการ ปรากฏว่าตัวเลขแทนที่จะหารห้าร้อยกลายเป็นหารหนึ่งร้อยเดี้ยงกันละนาวเลยหลังจากนี้
<laughs> ต้องเรียกว่าอีกฝั่งหนึ่งฝั่งของคุณไพบูลย์นะ
อ่าฮะ
เป็นเราบอกมาตลอดเป็นสงครามตัวแทน
ครับ
ฝั่งหนึ่งคุณไพบูลย์เป็นสงครามตัวแทนของท่านหนึ่ง
อือฮึ
ของปหนึ่ง
อ่า
อีกท่านหนึ่งคือหมอระวีเป็นตัวแทนของอีกปหนึ่งก็คือปสาม
อ่า
<laughs> ซึ่งไม่ต้องบอกรายละเอียดนะว่าปหนึ่งใครปสามใคร และผลสุดท้ายปหนึ่งชนะ
เออ
ในชั้นกรรมาธิการแต่ต้องบอกแบบนี้ฮะชนะในชั้นกรรมาธิการอย่าเพิ่งนับศพครับ
ครับ
ต้องรอดูในชั้น สภาใหญ่ซึ่งต้องใช้เสียงเกินกึ่งหนึ่งถึงชนะนะ
อืม มติรอบนี้สะท้อนอะไรหลายๆอย่างในบริบททางการเมืองหลังจากนี้ไปและบริบททางการเมือง ที่พรรคเพื่อไทยบอกว่าจะแลนสไลด์ครับ
ถ้ากติกานี้ออกมายังไงจะมีผลต่อการเคลื่อนการเมืองอย่างพี่โอบอกว่าถ้าเป็นสุดท้ายเป็นร้อยเลยเนี่ย
ครับ
พรรคที่จะตั้งใหม่พรรคเล็กมันต้องเคลื่อนใหม่
โอ้โห
เกิดการยุบควบรวมกิจการ
อ่า
พรรคใหม่ที่จะก่อตั้งขึ้นมาก็คิดหน้าคิดหลัง
ไอ้พรรคเล็กก็เพ่นดิ
เพนไปควบรวมไง
อ่า
นี่คือสามสิบสองต่อสิบเอ็ด
ครับ
สามสิบสอง หารหารร้อยเลย
หารร้อย คิดจากฐานสสทั้งหมด
อืม
นี่ นะครับ ยกเว้นที่เห็นควรอ่ะหมอระวีเนี่ยบอกว่าจะขัดกับรัฐธรรมนูญหนึ่งคน
ฝั่งสิบเอ็ดก็มีหมอระวีแล้วก็
ฟัง
อาจารย์สมชัย
ฟังหารห้าร้อย
หาหาหน้าร้อย
หารห้าร้อย นำทีมโดยหมอระวีมาชมาดล
อืม
หนึ่งคนจากพรรค เสรีรวมไทย คุณสมชัยศรีสุทธิยากรเป็นโควต้าครับ
เพราะถ้าดูโครงสร้างหารร้อยถ้าเกิดคุณสมชัยไปหนุนร้อยเนี่ยพรรคเสรีรวมไทยของคุณเสรีเนี่ยของคุณสมชัยเนี่ย
อ่า ครับ อ่า อ่า
ดูจากคะแนนนะอาจจะไม่เหลือนะ
ดู ดูตรงนี้ที่พี่วีบอกเมื่อสักครู่สวที่เป็นในชั้นกรรมาธิการ
ครับ อืม
ล้วนแล้วแต่ ยกมือเห็นด้วยกับหารห้าร้อยมาดูพลเอกประวิตรเนี่ยผลักดันเรื่องนี้มาตั้งแต่ต้น
โอ้
หลายคน บอกว่าตกลงมันจะเป็นผลดีกับ พรรคพลังประชารัฐหรือมันเป็นผลดีกับระบอบประชาธิปไตย
เขาบอกคนที่หนุนบัตรสองใบต้องคือพลังประชารัฐด้วยแล้วก็ลุงป้อมด้วยเนี่ย ก็มันสอดคล้องกับเรื่องของการหารหนึ่งร้อยมันไปด้วยกัน
อ่า
เพราะถ้าไม่ต้องการหารหนึ่งร้อยเนี่ยก็ใช้แบบเดิมบัตรใบเดียวใช่ไหมสัดส่วนผสมอะไรก็ว่าไปแต่พอสองใบปั๊บมันต้องนำไปสู่การหารหนึ่งร้อยเพราะบัญชีรายชื่อเหลือหนึ่งร้อยคน
อ่า ครับ อ่า ครับ อืม
นะก็หนุนสองใบฝั่งลุงป้อมเนี่ย ให้คุณวิรัชคุณไพบูลย์ธรรมนัสขับเคลื่อนตอนนั้นตอนที่
ตอนนั้น อ่าอ่าอ่า
ผู้กองยังอยู่ที่พลังประชารัฐ
แต่ตอนนี้ก็เดินเกมแบบนี้อยู่เหมือนเดิม
แต่ว่าเคลื่อนในนี้ทั้งสามคนที่ตัวเคลื่อนเนี่ยเขาบอกว่าทำไมพลังประชารัฐถึงเคลื่อนถึงไปเข้าทางเพื่อไทยไอ้นี่ยังเป็นโจทย์ใหญ่
เออ เออ เหตุนะหนึ่งผลดีกับพรรคเพื่อไทยแง่แก่
ครับ
แต่ผลร้ายเกิดกับก้าวไกลแน่นอน
ตอนนั้นตอนนั้นมันมีวาทกรรมว่าสองใบเนี่ยต้องการที่จะกด
อ่า
ก้าวไกลแต่ไม่มีใครคิดเหรอว่าอีกฝั่งหนึ่งไปปล่อยเพื่อไทย
อ่า ถูก
เป็นแลนสไลด์
อ่า
แต่ตอนหลังเพิ่งมาคิดเหรอ
ผลที่ตามมาอีกตัวพรรคเล็กสลายแน่นอน
อืม สลาย
พรรคใหม่เหนื่อย เหนื่อย
มาฝั่งของลุงตู่เนี่ยมองว่าหนุนบัตรใบเดียวมาตลอดแต่ว่าอำนาจการเคลื่อนต่างๆอยู่ที่พลังประชารัฐ
ครับ
เลยปล่อยเลยตามเลยมา
อ่า
จนถึงขั้นกรรมาธิการแล้วจะไปเปลี่ยนวิธีการคิดก็ดูผลก็ออกมาแล้วสามสิบสองต่อสิบเอ็ด
ตอน อืม ครับตอนนั้น
หนุนบัตรใบเดียวตอนนั้นเพราะมีความกังวลว่าถ้าไปหนุนเลือกไม่นั่นไม่ไม่หนุนปล่อยไปขวางเนี่ยประชาธิปัตย์อาจจะเปรี้ยวต่อตัวตอนนั้นได้
อ่า ถอนตัวตอนนั้นคือแก้ไขรัฐธรรมนูญ
เพราะนี่คือร่างที่ประชาธิปัตย์เป็นคนเสนอ
ครับ
เดินเกมแก้ในกรรมาธิการวาระสองก็ตอนนี้กำลังทำอยู่ก็จบแล้ว
อ่า อ่า
วิธีนั้นจบแล้วก้าวไกลได้ประโยชน์เพิ่มแต่ประเมินสสไม่น่าห่วงเทียบกับเพื่อไทย
อ่า
คือฝั่งนี้เขากลัวเพื่อไทย
ประเมินว่าเป็นแบบนั้น
ฝั่งนั้นอ่ะฝั่งลุงป้อมเนี่ยกลัวก้าวไกลตอนนั้นอ่ะ
อืมอืม
นะพรรคเกิดใหม่พรรคเล็กมีโอกาสมากขึ้น
นี่
ถ้าหนึ่งใบนะถ้าหนึ่งใบ
ถ้าหนึ่งใบเห็นไหมวิธีคิดตอนนั้นมันมีปัญหาคราวนี้ไปอีกนิดนึงได้ไหม บอกว่าเมื่อหารร้อยพรรคไหนล่ะจะเกิดยาก
เขาบอกพรรคเล็กกับพรรคเกิดตั้งใหม่นั่นแหละ
เออ
อะไรที่ตั้งใหม่บ้างพวกรวมรวมพลังพลังสร้างสร้างสร้างสรรค์อะไรพวกนี้
ไหนดูดิ
เกิดยากไหม
คะแนนหนึ่งสสต่อหนึ่งบัญชีรายชื่อถ้าหารร้อยเมื่อไหร่จะตกเท่าไหร่พี่วี
เอาแบบนี้เอาง่ายแล้วกันเอาเป็นว่าแบบคนมาใช้สิทธิ์หมดสามสิบห้าล้านหรือว่าสามสิบเจ็ดล้านเนี่ย
อืม
ถ้าจะได้สสปาร์ตี้ลิสต์หนึ่งท่านเนี่ย
อืม
หนึ่งท่านเนี่ยคุณต้องมีเสียงหารร้อยนะเอาง่ายๆกลมๆเลย สามแสนห้า แต่ถ้าหารห้าร้อยเนี่ยซึ่งมันตกไปแล้วในชั้นกรรมาธิการเนี่ยแค่เจ็ดหมื่นหนึ่งเนี่ยก็ได้สสหนึ่งคนแล้วมันต่างกันเยอะไหม
อ่า เห็นไหม นี่คือความแตกต่าง
มันต่างกันเยอะไหม
ของสมการตัวเลขและถ้าหารร้อย Nation Insight พี่วีไปทำสถิติในคะแนนออกมาได้เช่นนี้
นี่ถ้าหารร้อยจริงๆจนแบบประกาศใช้นะ
อืม
เอาเทียบจากที่เลือกตั้งที่ผ่านมาก็แล้วกัน
ครับ
ว่าพรรคไหนอยู่พรรคไหนตาย
พลังประชารัฐแปดแสนสี่อยู่เพื่อไทยเจ็ดแสนเอ้ยโทษทีเพื่อประชังพลังประชารัฐแปดล้านสี่อยู่เพื่อไทยเจ็ดล้านแปดอยู่อนาคตใหม่หกล้านสามอยู่ประชาธิปัตย์สามล้านเก้าอยู่ภูมิใจไทยสามล้านเจ็ดอยู่เสรีรวมไทยแปดแสนสองอยู่ชาติไทยพัฒนาเจ็ดแสนแปดอยู่เศรษฐกิจใหม่สี่เฮ้ยสี่สี่สี่แสนแปดอยู่
โอ้ อยู่อยู่ที่
ประชาชาติสี่แสนแปดก็ยังอยู่เพื่อชาติอยู่
เพื่อชาติอยู่ รวมพลัง
รวมพลังประชาชาติไทยรวมพลังตอนนี้สี่แสนหนึ่งอยู่
หลังจากนี้ไอ้นั้นอยู่ไอ้หลังจากนี้ที่ได้สสปาร์ตี้ลิสต์อ่ะถ้าใช้สูตรเดิมไม่น่าจะอยู่คือพรรคที่เหลือเหล่านี้
ชาติไทยพัฒนาพลังท้องถิ่นไทยรักผืนป่าพลังปวงชนชาวไทยพลังชาติไทยประชาภิวัฒน์พลังไทยรักไทยไทยศรีวิไลครูไทยเพื่อประชาชนประชานิยมไปยกแผงครับ
เป็นยังไงล่ะ ตอนนี้ตอนนี้พรรคเหล่านี้เป็นกำลังหลักนะที่บ้านไม่ต้องหุงข้าวแล้วเนี่ย ถ้าใช้ร้อยเนี่ยจะเป็นยังไง
ที่ประชุมวาระสอง
ครับ
วาระสองก่อนนะ
อ่า
ก็จะมีการถกวาระสองแล้วก็วาระสองเนี่ยเขาใช้ที่ประชุมเนี่ยนะครับในการโหวตแต่ละมาตรา
เออ
ทีละมาตราก่อนเขาเรียกว่าเพื่อจะแปลแก้ยแปลยติจากเสียงข้างน้อยที่สงวนคำแปลไว้
อ่า ครับ
นะครับว่าเห็นด้วยกับเสียงข้างมากหรือเสียงข้างน้อย
คือวาระสองใช้แค่เสียงข้างมากจากที่ประชุมรัฐสภา
อ่า
คือมาร่วมประชุมเท่าไหร่
ครับ
ลงชื่อ
อืม
เอาเสียงข้างมากของณเวลานั้น
อ่า
วาระสองค่อนข้างยืดหยุ่น
ครับ
นะแต่ที่น่าสนใจคือวาระสาม
วาระสามต้องใช้เสียงเกินกึ่งหนึ่ง
ของสมาชิกรัฐสภา
ของรัฐสภาที่มีอยู่
คือรวมสสกับสว
ครับ
ตอนนี้สสกับสวเนี่ยมีทั้งหมดเจ็ดร้อยยี่สิบห้าแบ่งเป็น มีสสสี่ร้อยเจ็ดสิบหกนะครับมีสวสองร้อยสี่สิบเก้า
หายไปไหนคนหนึ่ง
หายไปไหนคนบวกแล้วก็เจ็ดสองห้าคน
อืม
เกินกึ่งหนึ่งต้องได้เสียงสามร้อยหกสิบสี่คนถึงจะผ่านวาระสาม
อ๋อก็ไม่ง่ายนะ
เยอะไหม เยอะไหม
อืม
สาม สามร้อยหกสิบสี่นะถึงจะผ่านวาระสาม
อ่ะ ถ้าไม่ผ่านล่ะ
ถ้าไม่ผ่านไม่ผ่านปั๊บก็คือไม่เห็นด้วยกับหารร้อย
อืม
อ่ะไม่ผ่านไม่เห็นด้วย ตอนนี้ยังมึนๆกันอยู่แต่หลายคนประเมินกันว่า ต้องส่งกลับไปให้กกต
อืม
ไอ้นี้ก็ยังไม่ชัวร์นะแต่คาดว่าต้องเป็นแบบนี้ต้องเป็นแบบนี้โครงสร้างของเอ่อในเนื้อหาของว่าด้วยกติกาเลือกตั้งเนี่ยนะครับมีทั้งหมดสามสิบเจ็ดมาตรา
อ่าอ่าจริงๆ
ยี่ สิบสามมาตราเนี่ยคงเนื้อหาตามร่างร่างหลัก
จริงๆมาตราเยอะไม่ไม่เกี่ยวอยู่ที่ประเด็นเดียว
ประเด็นนั่นแหละ
เอาหนึ่งร้อยหรือห้าร้อยเป็นตัวหาร
นั่นแหละนะนี่มีสามสิบเจ็ดมาตราพรบพรรคการเมืองมีสิบหกมาตราอ่ะไอ้นี้เป็นไส้ในให้เห็นว่ามีเนื้อหา
ครับ อ่า ซึ่งมันต้องล้อกันไง
มันต้องล้อกัน
มันต้องล้อกัน
ครับ ก็ต้องดูว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาจะเลือกแนวทางไหน
ครับ
อ่ะ
อ่ะทำไมหารร้อยกับหารห้าร้อยต่างกันอันนี้หารหารร้อย
อันนี้ อันนี้คือหารร้อยเขาลอง
หารร้อย
กันมาที่การลองไปยกตัวอย่างทำให้เห็นอันนี้เป็นการเลือกการ
ทำแบบจำลองให้ดู
อ่านี่เขาใช้ปีการเลือกตั้งปีห้าสี่
ห้าสี่
สมัยที่เพื่อไทยแลนด์สไลด์
ห้าสี่ตอนนั้นได้มีปฏิริษีร้อยยี่สิบห้าที่นั่ง
ร้อยยี่สิบห้าแต่นี่เขาคิดว่าถ้าเกิดหารร้อย
ครับ
เอาคะแนนของพรรคการเมืองตอนนั้นมา
อ่า
นี่ก็ยกตัวอย่างพรรคชอ
อ่า
แต่จริงผมพอรู้ในพรรคชอนี่น่าจะพรรคเพื่อไทยเพราะตอนนั้นได้สิบห้าล้านเสียงป่ะ
อ่าใช่ครับใช่ครับ
ยกตัวอย่างพรรคชอแต่เขาไม่บอกพรรคอะไรนะแต่พอดีน่าจะรู้แหละนะ
อ่า อืม
คนมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งทั้งหมด ที่เป็นบัตรดี
ครับ
สามสิบสองล้านเสียง
อ่า
ก็เท่ากับว่าต้องหาก่อนเนี่ยตัวอย่าง
สามสิบสองล้านเสียง
ก็หาว่า เอาร้อยหารสามสิบสองล้านเสียงก่อนเพื่อหาว่าในสามสิบสองล้านเสียงถ้าคิดสสหนึ่งคนเนี่ย
อ่า มันควรเท่าไหร่
ต้องมีเสียงเท่าไหร่ก็ออกมาว่า สามแสนสองหมื่น
อืม
ใช่ไหม สามแสนสองหมื่นสามพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง
ครับ
คุณจะได้สสหนึ่งคน
แต่คราวนี้คนใช้เสียงใช้สิทธิ์น่าจะมากกว่าประชากรมากกว่า
ปีหกสองเนี่ยสามสิบห้าเพราะเมื่อกี้สามสิบห้านี่แบบเนี้ยสามสิบห้านี่ของปีนี่คิดคำนวณปีหกสอง
อ่า ก็ นี่คิดคำนวณว่าถ้า เป็นพื้นฐานจากปีหกสองคนมาใช้สิทธิ์เนี่ยนะครับสามสิบห้าล้านคน
สามสิบห้าล้านคน
บัตรดีนะ
บัตรดี
ก็หารไปแล้วเนี่ยอย่างน้อยต้องมีคะแนนสามล้านห้าแสนไอ้สามแสนห้าหมื่น
ก็คือ
ถึงจะได้ปาร์ตี้ลิสต์หนึ่งคน
สามสิบห้าล้านเสียงหารด้วยร้อยก็เท่ากับสสหนึ่งคนก็สามแสนห้า
แต่ถ้าหารแล้วไม่ลงตัวมาดูเศษที่เหลือ
เขาบอกว่าโดยรวมแล้วเนี่ยร้อยร้อยสสบัญชีรายชื่อเนี่ย สามแสนห้าสามแสนห้ามันจะไม่ครบร้อยมันจะเหลืออีกห้าถึงแปดเสียง
ไม่ครบ อ่าโดยประมาณจะเหลือห้าคน
เลยเขากำหนดว่าปัดเศษไง
ฮะ
พอคำนวณรอบแรกแล้วใครมีเศษเท่าไหร่เนี่ย
ครับ
เอาจากเศษมาก
ไปหาน้อยอ่า
ไล่มา กันมาที่การคำนวณแล้วคิดว่าถ้าคุณอยากได้สสช่วงปัดเศษเนี่ย
อ่า
คุณต้องมี คะแนนเสียงขั้นต่ำ
ห้าห้าถึงแปดคนที่รอบสองเนี่ยนะ
รอบสองเนี่ย
อ่า
ต้องมีมีปัดเศษมีเสียงขั้นต่ำต้องอยู่ระดับนี้นะ
อืม
หนึ่งจุดเจ็ดแสนเสียงนะ
สามหมื่นแบบคุณไพบูลย์ได้ไหม
โอ้โห ไม่ไม่ได้เจ็ดหมื่นยังไม่ได้เลยนี่
สามสี่หมื่นแบบคุณเต้ได้ไหม
ไม่ได้
อ๋อ
ต้องอย่างขั้นต่ำแสนเจ็ดอ่ะ
ครับอ่าอันนี้ให้เข้าใจนะ
เออ นี่ตัวอย่างให้เห็น เอาของ ยกตัวอย่างปีหกสองกับปีห้าสี่เพื่อไทยแล้วกันนะถ้าใช้ปีหกสองตอนนั้นก็คือของเพื่อไทยเนี่ยเท่าไหร่
ครับ ถ้าคะแนนเพื่อไทยปีหกสองนะ
ครับ
คือเจ็ดล้านแปดแสนเสียงเนี่ย
เขาจะได้ที่นั่งเท่าไหร่
ยี่สิบสองที่นั่ง
แต่ผลออกมาปีหกสองเขาไม่ได้เลยเนี่ยเพราะอะไรเขามี
อ่าเพราะว่ามันมีสสพึงมีบอกว่าถ้าได้สสเขตเกินจำนวนเสียงแล้ว
สสพึงมี ถูกต้อง ครับ
ไม่ควรได้สสปาร์ตี้ลิสต์
คิดไปย้อนกลับไปดูปีห้าสี่
อืม
ใช้พื้นฐานเดียวกันเขาได้สิบห้าล้านล้านเสียง
ครับ อืม
จากทั้งหมดสามสิบสองล้านคนเนี่ยที่มาที่ใช้บัตรดีนะเขาจะได้ที่นั่งสี่สิบแปดที่นั่ง
ครับ โอ้เกินเท่าตัวนะ
พี่ช้างพี่ช้างเห็นโครงสร้างนี้แล้ว
อืม
พี่ช้างที่อยู่ฝั่งตรงข้ามของเพื่อไทยพี่ช้างจะปล่อยไปหารร้อยไหมเพราะฉะนั้นเรื่องของร้อยกับห้าร้อยเนี่ยเป็นกติกาที่สำคัญที่ตอนนี้กำลังลุ้นอยู่และอย่างที่บอกว่า สองลุงสองปอเนี่ยมีความคิดเห็นในแง่ของร้อยกับร้อยที่ต่างกันและลุงป้อมเนี่ยแน่นอนเขาเดินเรื่องของหารร้อยมาตลอดแต่ลุงตู่เนี่ยก่อนหน้านี้เป็นยังไงพี่ช้าง
เห็นบอกว่าตอนไปอเมริกายังกระซิบเลยบอกว่าสวที่รู้จักกันให้เอาหารห้าร้อย
หารห้าร้อยเหรอ
แต่สั่งไม่ได้แล้ว
แต่ก็บอกเนี่ยพรรคที่หนุนใจหารห้าร้อยในสภาก็ยังมีหลายพรรค
ครับ
ภูมิใจไทยก็ยังหนุนอยู่นะก้าวไกลก้าวพรรคเล็ก
ก้าวไกล พรรคเล็ก
เหล่านี้
แต่พรรคเล็กไม่ได้เป็นกรรมาธิการไง
ไม่ได้เป็นกรรมาธิการแต่ตอนประชุมสภาชุดใหญ่
ต้องเข้า
ต้องเข้าเพราะนั้นกติกาว่าด้วยการเลือกตั้งซึ่งเป็นกติกาสำคัญชี้เป็นชี้ตายทิศทางทางด้านการเมืองก็ต้องลุ้นกันต่อใครที่บอกว่าตอนนี้หารร้อยนั้นนิ่งแล้วและไปทางนั้นนั้นอย่าเพิ่งชะล่าใจต้องดูเรื่องของกติกาเรื่องของกฎหมายลูก
นั่นคือบทวิเคราะห์ที่สามบก ได้วิเคราะห์ให้เห็นภาพว่าหารร้อยกับหารห้าร้อยจะเป็นเช่นไรและสุดท้ายปลายทางของปัญหาทั้งหมด
ครับ
แม้ว่าขณะนี้ จะมีการถกกันในสภาแต่ปลายทางจะไปจบอยู่ที่การร้องต่อศาลเพื่อพิจารณา
ถูกต้องครับสุดท้ายเนี่ยจะไปจบที่ศาลรัฐธรรมนูญ
อืม
นะครับเพราะว่าไม่ว่าจะรัฐสภาเห็นว่าควรหารร้อยพรรคเล็กยอมไหม
อือฮึ
ไม่ยอม
พรรคเล็กไม่ยอม
ก็จะต้องไปร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญ
เพราะถ้าหารร้อยเมื่อไหร่พรรคเล็ก
ตายหมด
หายไปจากระบบ
แต่ถ้าหาร
และจะไปเป็นแค่ตัวหนึ่งในกลไกของพรรคใหญ่
แต่ถ้าหารห้าร้อยพรรคใหญ่ก็จะไปร้องศาลรัฐธรรมนูญถูกไหม
ถูกต้อง
ว่ามันขัดรัฐธรรมนูญ
รัฐธรรมนูญแต่พรรคเล็กยังยืนยันกรานอยู่เรื่องเดียวเท่านั้นเองแม้ว่าการแก้รัฐธรรมนูญ
ครับ
จะผ่านไปแล้วแต่ในรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันยังกำหนดว่าด้วยเรื่องสสพึงมีอยู่ในรัฐธรรมนูญเพราะฉะนั้นกลไกนี้แหละครับจะเป็นข้อต่อสู้ของพรรคเล็กไม่ว่าพรรคเล็กกับพรรคใหญ่สุดท้ายมันต้องไปจบอยู่ที่ศาลอยู่ที่ศาลจะตัดสินใจ
ใช่ครับ ครับศาลรัฐธรรมนูญนี่จะสุดท้ายจะต้องทำหน้าที่สุดท้ายจริงๆในการที่จะวินิจฉัยว่าตกลงการใช้สูตรหารร้อยหรือหารห้าร้อยอันไหนขัดหรือแย้งการรัฐธรรมนูญหรือไม่
อืม ครับ
นะครับ
หารร้อยหรือหารห้าร้อยที่เป็นกลไกหลักในการขับเคลื่อนหลังจากนี้ไปจะเป็นตัวชี้ชะตาสภาวะของรัฐบาล